In a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content? Stay where you are, but it hurts like.
เอาละครับวันนี้ก็ต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ มีคนบ่นมานะครับ ชื่ออะไรสักอย่างนะครับ ก็ รูปเขาน่าจะเป็นรูปชาวเดอร์นะครับ ก็บ่นมานะฮะก็ ไม่ให้ผม เนี่ยไม่ให้ผมทำคลิปอันนี้ครับ ไอที่ผมมาต่อ part 2และ part แรกผมลบไปนะครับ ก็ขออภัย นะครับเขาให้ผมลบ และให้สร้างเริ่มต้นใหม่นะครับ ผมก็ไม่อยากฟังเขาบ่นนะครับน่ารำคาญครับ บ่นทางเฟซผมเลย ผมก็จะจัดการให้แล้วกันนะครับ ก็ ลบ ลืมไปนะครับ ผม เฮ้ยกูกดผิด ผม รับทำ skin ครับ 50 บาทเองครับ แต่ผมไม่รับเป็นบัตรทรูมันนี่นะครับ ผมจะขอรับเป็นบัตรเติมเงิน AIS แล้วกันนะครับ ก็วันนี้